สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการสร้าง basemap จากแผนผังโฉนดนะคะ ที่เราได้วัดความกว้างคูณยาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะนำข้อมูลนี้มาใส่ในโปรแกรมของเรานะคะ อันดับแรกให้เราอัปโหลดภาพแผนผังโฉนดที่เรามีอยู่เข้ามาสักก่อน แต่เราได้ทราบความกว้างคูณยาวของพื้นที่แล้วนะคะ เราก็มาที่ Tools นะคะ เราก็จะ import นะคะ import เป็นภาพ picture import นะคะ กด next ให้ตั้งไว้ในไฟล์ overlay นะคะ เป็นที่ตั้งที่อยู่ของแผนผังหรือภาพที่เราจะนำมาใช้ overlay นะคะ กด next แล้วเลือกไฟล์ที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้เรามีไฟล์โฉนดที่ได้วัดขนาดพื้นที่ไว้แล้วเห็นไหมคะ มีความกว้าง 34 เมตร ยาว 98 เมตร เราก็อัปโหลดเข้ามาเลยนะคะ Set file name อันนี้อยู่ใน overlay นะคะ ใช้ชื่อโฉนด ชื่อเดิมนะคะ กด next กด finish ภาพจะมาปรากฏมันเป็นสีขาวนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นก็กดคลิกขวา คลิกซ้ายลงไปเลยนะคะ จะได้ภาพขนาดเล็ก เล็กมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูจะพบว่าสเกลมันไม่ถูกต้อง <coughs> นะคะ ลองวัดดูก็ได้นะคะ Linear Dimension อยู่ที่ Plan Detail นะคะ คลิกที่ Linear Dimension ตรงนี้บอก 98 เมตร แต่ภาพที่เราอัปโหลดมา มันบอกว่า 2 เมตร 11 เซนนะคะ 2.11 เมตรนะคะ แสดงว่ามันไม่ถูกต้อง คราวนี้เราจะ resize แก้ไขขนาดของมันให้ถูกต้องทำยังไง ให้คลิกเลือกรูปภาพนี้มันเลือกแล้วนะคะ จะสังเกตได้จากภาพที่ปรากฏด้านขวาคือเราเลือกแล้วนะคะ แล้วดูคำสั่งด้านล่าง resize using known distance นะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ เลือก แล้วจะเห็นไม้บรรทัดโผล่ขึ้นมาให้เราจุดในด้านที่เรารู้ความยาว จุด มันจะเกิด dialog box ว่าให้บอกว่ามันยาวเท่าไหร่ ปัจจุบันเป็น 2.11 เมตร เราแก้เป็น 98 เมตร พิมพ์เลข 98 ลงไปหรือ 98.00 ก็ได้นะคะ กดโอเค มันขยายขึ้นแล้ว ลองกดที่เครื่องหมาย zoom out อันนี้ zoom extend zoom to selection นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันขยายขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเลื่อนภาพนิดนึงนะคะ ดิฉันจะลองวัดให้ดูใหม่นะคะ กดที่ Linear Dimension ใน Plan Detail นะคะ วัดเลยค่ะ ตัวเลขเล็กไปนิดหนึ่งเดี๋ยว นะคะ 98.57 เมตร ตอนนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้เป็น 58 พอดี เราขี้เกียจไปขยับเข้าขยับลง เราก็กดเลือกที่ Dimension นะคะ เลือกให้เจอ Dimension นะคะ ดูตรงนี้นะคะ Edit Linear Dimension ตรงนี้ค่ะ Text กดตรงเครื่องหมายจุดๆๆนะคะ แล้วพิมพ์ 98.00 ลงไป กดโอเค มันก็จะได้ 98 พอดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะทำ legend ขอบเขตของที่ดินเราได้โดยใช้คำสั่ง landscape legend นะคะ เลือก แล้วก็ลากไปตาม พื้นที่ของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ที่ดิน จะดูภาพ <laughs> perspective นะคะ ก็จะเห็นขนาดที่ดินของเรา เราจะเลือกเป็นสีเทาก็ได้นะคะ สีเทา นะคะอาจจะลบ อันนี้เราไม่ต้องการใช้โฉนด อันนี้แล้วเราก็ delete เลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ภาพแผนผัง ที่ดินของเราตามแบบที่วัด แล้วนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยน ภาพเปลี่ยนสีมันได้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การสร้าง base map แผนผัง base map โดยใช้โฉนดที่ดิน หรือแผนผังที่เราได้รังวัดพื้นที่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ